เราจะมาเปิดน้อง Escoffier ฮะ สุ่มก่อน อ่ะให้เปิดแล้วเร็ว สิบโลแรก จะได้เลยหรือเปล่า สีม่วง เกลือมากไปยี่สิบโลต่อไป หลุดเลยไหมเนี่ย หรือว่า เทพไฟได้ไหมอุ้ย
Hi there, I'm Tighnari, Forest Watcher of the
อุ้ยยับ ตัวท่าตายจริงผม โอ้โห น่าจะได้ก็ดีอยู่เพราะมันน่าจะเอาไปเล่นด้วยกันได้ไหม มันให้มาเปลืองเยอะหรือเปล่า ทำไมมันหลุดเลทมาตัวนี้ ไป เจ็ดสิบโลเรา ต่อไปเมื่อกี้หลุดเลทแล้วมันน่าจะต้องนับสิบโลนะแต่มันมาแต่ตัวแรกนะเมื่อกี้มาแต่ตัวแรกน่าจะประมาณเกือบสิบเก้า ยี่สิบละ เกือบไม่น้อย ไปกันต่อ โอโรลอนโอเคเอ้ย มาสามตัวไปเลย ไม่รู้ว่าตัวไหนที่ไหน ไม่ตรงสีทองกันไม่ตรง ตายห่า มันตกแตก
Perhaps one should find some form of imperial dessert mechanism.
ไปสิบโลสุดท้าย สีทอง น้องเอสเถอะอย่าหลุดเลทเถอะหลุดไปแล้ว โอ้โหมาจุ
Well met. I am Escoffier, Patissiere Supreme and Master of Precision Gastronomy. As an esteemed guest of the divine, you
You deserve.